สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ลูกหวังคืนดี อดีตสามี บ้านสีขาวมาช่า วัฒนพานิช ยังตัดไม่ขาดอดีตสามี แม้ลูกอยากให้กลับมาคืนดีกัน สำหรับนักร้องและนักแสดงสาวพราวเสน่ห์อย่างมาช่า วัฒนพานิช ซึ่งก็ยังสวยไม่สาง เรียกว่าอายุนั้นทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ และเจ้าตัวนั้นก็เคยได้พูดว่าโดนคนชมบ่อยจนกลายเป็นเรื่องเคยชิน และน้อมรับด้วยความเต็มใจ ซึ่งทางด้านมาช่านั้นก็ได้เคยคบหาดูใจกับนักร้องรุ่นใหญ่อย่างหนุ่ยอำพลลำพูน จนตัดสินใจแต่งงานและมีลูกด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือกายนภพลลำพูน และต่อมาทั้งคู่นั้นก็ได้แยกทางกัน โดยกายนภพลนั้นได้อาศัยอยู่กับมาช่าเป็นส่วนใหญ่ แต่หากมีเวลาว่างก็จะไปหาพ่อหนุ่ยบ้าง และต้องบอกเลยครับว่าถึงแม้ว่ามาช่านั้นจะเลิกลากับอดีตสามีอำพลลำพูนมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังติดต่อและไปมาหาสู่กัน ซึ่งมาช่านั้นก็ยังได้พาลูกชายน้องกายไปเยี่ยมคุณย่า และได้เจอกับอดีตสามีอำพลลำพูน รวมถึงได้เห็นโมเมนต์ดีๆของอำพล ที่ได้โพสต์รูปของมาช่าอดีตภรรยาในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย และเปิดบ้านมาช่า วัฒนพานิชที่ได้อาศัยอยู่กับลูกชายกายนภพล และต้องบอกเลยครับว่าน่าอยู่มากๆ โดยรอบตัวบ้านนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ร่มรื่น ซึ่งมีน้องหมาสามตัวอยู่ด้วยกัน เอาเป็นว่าบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน เราลองไปชมภาพกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ